สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ ต้นเตยจะมาเล่า ซึ่งวันนี้นะคะเราบอกเลยว่าเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราอยู่ใน EP ที่ 2 แล้วนะคะ
Wow.
ซึ่งในวันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาเป็นการรีวิวหนังสือนั่นเองค่ะ ต้นเตยนะคะได้หยิบยกมาเพื่อเป็นการรีวิวให้กับท่านผู้ชมนะคะว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวความรักนั่นเองค่ะ
Wow.
ทุกคนเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอกับฉัน เรารักกันจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวนี้นะคะ ต้นเตยจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เธอกับฉันเรารักกันจริงๆหรือเปล่านะคะของออนอุมานั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้ว่าเรื่องราวความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเป็นอย่างไรเนื้อหามันเป็นอย่างไรทำไมจึงต้องเอามารีวิวให้กับทุกคนดู มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ทุกคนก็ต้องเอะใจแล้วใช่ไหมคะว่าอาจจะเป็นเรื่องราวความรักหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต บอกเลยนะคะว่าเป็นหนังสือที่ได้คำตอบ อยากได้ไขคำตอบว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เขารักเราไหม หรือว่าที่เขาไม่รักเราเพราะอะไร หรือที่การรอเขานานๆเนี่ยเขาไม่รักเราหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะเป็นคำตอบของคุณค่ะ และวันนี้นะคะบอกเลยว่าต้นเตยนะคะจะนำเนื้อหานะคะที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ต้นเตยเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยเนี่ยมันคือตัวเองนะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ ชอบในเรื่องความรักค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยสมหวังกับความรักเลยค่ะ ตัวเองเนี่ยไม่เคยสมหวังกับความรักเลยค่ะ ก็เลย นำหนังสือเล่มนี้นะคะมารีวิวค่ะ บอกเลยนะคะว่าต้นเตยเนี่ยไปอ่านเจอหน้าหน้าหนึ่งค่ะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบว่ามันตรงกับต้นเตยมากเลยค่ะ อ่านไปก็รู้สึกว่าอุ๊ยเศร้าบางไปบางหน้าก็ทำแบบว่าให้เราเศร้าแบบซึ้งเฮ้ยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เราแบบสู้ต้องฮึดใจต้องฮึดแบบต้องฮึดตัวเองขึ้นมาต้องดูแลตัวเองต้องแบบว่ารักตัวเองให้มากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะจะ ให้อะไรกับเราแล้วก็ข้อคิดอะไรกับเราบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วเราก็กลับมาสู่ช่วงนะคะที่เรานะคะจะมาแนะนำนะคะสิ่งที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะคะบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะคะมีทั้งหมด3 part ด้วยกันค่ะและ part แรกนะคะจะเป็น
Wow.
part เกี่ยวกับถึงเวลาถามใจของตัวเองค่ะอันนี้จะเป็น part แรกนะคะ part ที่2นะคะคือให้โอกาสความเชื่อได้พิสูจน์ตัวเองนั่นเองค่ะ
Wow.
ส่วน part ที่3นะคะเพื่อความรักที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะต้นเตยก็จะหยิบยกนะคะหน้าที่น่าสนใจนะคะของหนังสือเล่มนี้นะคะก็คืออยู่ที่ part ที่2นั่นเองให้โอกาสความเชื่อได้พิสูจน์ตนเองค่ะในหัวข้อ เราคิดเหมือนกันไหมคะว่า เรารักคนผิดหรือเปล่า โอ้ยแค่ชื่อเรื่องเองเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยนะคะว่าเราเนี่ย ได้รักใครสักคน พยายามกับใครสักคน แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปอ่ะ คือเราทำกับคนผิดไหมอ่ะ แต่เราเต็มใจที่จะทำเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ในหัวข้อนี้นะคะเขาจะสื่อว่าออกมาเป็นอย่างไรและอะไรที่น่าสนใจ และอะไรที่แบบว่าต้นเตยรู้สึกว่ามันคือตัวเองเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยค่ะนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะก็จะกล่าวถึง ทุกคนคิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่า เราเนี่ยรักคนผิดหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีคำคมคำคมหนึ่งนะคะที่ขึ้นต้นเรื่องมานะคะจะบังเอิญที่คนสองคนนะคะมีโอกาสได้รักกันแต่เรานะคะไม่อาจแน่ใจว่า เราเนี่ยรักถูกคนหรือเปล่า บางคนเนี่ยอาจจะทุ่มเทแล้วก็เสียเวลาไปนานมากค่ะ สุดท้ายก็เพิ่งรู้ตัวว่าเนี่ยเราอะรักคนผิดจะทำอย่างไรคะถ้าคนเราเนี่ยทุ่มเททั้งกายและใจให้ แต่กลับกลายเป็นคนที่ไม่เห็นความหมายในความรักของเราอีกต่อไปเลยค่ะซึ่งเนื้อหานะคะใจความสำคัญนะคะที่ต้นเตยเนี่ยอยากจะนำเสนอทุกคนนะคะมีอยู่3ประการนั่นเองค่ะประการแรกนะคะก็จะสื่อถึงว่าผู้เขียนนะคะเขาจะเน้นย้ำว่าการรักตัวเองนะคะคือรากฐาน ผู้เขียนเนี่ยเขาเน้นย้ำว่าถ้าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อตัวเองเราจะไม่มีทางสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้และยั่งยืนกับคนอื่นได้ค่ะเพราะการรักตัวเองนะคะคือการเติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจเราก่อนนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปคาดหวังให้คนอื่นเนี่ยมาเติมเต็มกับเราค่ะซึ่งผู้เขียนก็เน้นย้ำไว้แบบนี้นะคะประการที่2นะคะจะเป็นการแยกแยะนะคะระหว่างรักแท้กับความยึดติดค่ะซึ่งหนังสือเรื่องนี้นะคะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจนะคะความแตกต่างระหว่างรักแท้ที่มาพร้อมกับความอิสระการให้และการเติบโตนะคะ ซึ่งความยึดติดนะคะที่มักจะมาพร้อมกับความกลัวและก็ความคาดหวังที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ได้ค่ะประการที่3นะคะก็คือคุณเนี่ยจะต้องเป็น ผู้กุมอำนาจ ในชีวิตนั่นเองค่ะคือเป็นการควบคุมตัวเองนั่นเองค่ะ สิ่งนี้นะคะคือเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดค่ะคือการตระหนักว่าอำนาจในการมีความสุขนะคะคือขึ้นอยู่กับมือเราเองค่ะ เราเนี่ยจะไม่เป็นเหยื่อของคำพูดหรือการกระทำของใครเลยค่ะหากเราเนี่ยไม่ยอมให้ตัวเองนะคะเป็นแบบนั้นเรามีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์ที่จะทำมีสิทธิ์ที่จะรักอย่างเข้าใจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมีแบบความสุขด้วยตัวของตัวเราเองนั่นเองค่ะต้นเตยนะคะเชื่อว่า ทุกคนนะคะไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรจะโสดหรือจะมีแฟนหรือว่ากำลังแอบชอบใครอยู่หรือว่ากำลังจะ in love หวานๆ ค่ะ หรือกำลังฮีลใจจากความผิดหวัง ก็เหมือนต้นเตยใช่ไหมคะว่าตอนกำลังฮีลใจตัวเองอยู่ก็อยากจะลืมใครบางคนนะคะออกจากชีวิตนะคะ แต่ก็กำลังทำอยู่นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเหมือนคู่มือชีวิตที่ช่วยให้ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็หรือว่าทุกๆคนเนี่ยได้เข้าใจความรักนะคะที่ ความรักในมิติที่แบบว่าลึกซึ้งที่มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ มันจะสอนให้ทุกคนนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีในทุกรูปแบบค่ะ ต้นเตยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองอ่านดูแล้วทุกคนนะคะ ก็จะพบว่าความรักที่แท้จริงนะคะ เริ่มต้นที่ตัวคุณและคุณนั่นแหละค่ะ คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ อย่าลืมรักตัวเองกันเยอะๆนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะ กับการแนะนำหนังสือนะคะ ในหนังสือที่ชื่อว่าเธอกับฉันเรารักกันจริงๆหรือเปล่านะคะ ของคุณออนอุมานั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ชื่นชอบเรื่องราวความรักนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถไปตามหาได้ที่เว็บออนไลน์นะคะ การขายหนังสือออนไลน์นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะจากกันไปนะคะ ก็ต้นเตยนะคะก็มีคำคมหนึ่งค่ะจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าลองปลดเปลื้องอคติออกจากหัวใจอีกสักครั้ง ลองรักกันแบบไม่ต้องคาดหวังสิ่งที่จะได้จากกัน ปล่อยให้เขารักเราในแบบที่เขาสามารถรักได้ และปล่อยให้เรารัก และเรียนรู้ในมุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น บางทีนี่อาจจะเป็นอีกทางหนึ่ง ที่ทำให้คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้นได้ เชื่อเถอะ ไม่มีอะไรทำร้ายความรักได้ นอกจากคุณสองคน จะไม่เห็นคุณค่าของรักนั้นแล้ว คลิปนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับต้นเตยด้วยนะคะ ในรายการต้นเตยจะมาเล่านั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ EP หน้านะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ ต้นเตยด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ